ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนคลับ FC นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ปากทางแยก บ้านตะเคียนครับ อันนี้เบิ่งนะครับ เป็นป่าไม้นะครับ ที่สวยงามนะครับ ตอนนี้ทางครูบาอาจารย์นะครับ เพิ่นได้ขอใช้สถานที่พื้นที่นะครับ เพื่อที่สิเป็นที่จัดงานปริวาสกรรม แล้วสิสร้างเป็นสถานที่พุทธมณฑลประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มื้อนี้ก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าครับผม แล้วก็มีญาติโยมพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาซอยกันนะครับ เพื่อถางนะครับ เนี่ย อันนี้ป่าเป็นป่าที่สมบูรณ์นะครับผม อันนี้ทางนี้เป็นพระสงฆ์นะครับ พระคุณเจ้านะครับ มาซอยเฮ็ดกัน หลักๆ นะครับ พอดีผมถามหลวงพ่ออำเภอวังหัน เพิ่นว่าหลักๆ ก็สิสามอำเภอนะครับ ก็มีอำเภอสตึกนะครับ อำเภอบ้านด่าน แล้วก็อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่สร้างเป็นสถานที่ไว้ถ้าจัดงานปริวาส จัดงานปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็สร้างพุทธมณฑลนะครับ เป็นของจังหวัด ประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็พากันมานะครับ ซอยกันนะครับ หลายภาคส่วนนะครับ มีทั้งพระสงฆ์องค์เจ้า ญาติโยม ญาติธรรมนะครับ ผมก็มาจากอำเภอสตึกครับ ก็ไกลพอสมควรอยู่ครับผม เพราะว่านี่เกือบฮอดบุรีรัมย์เด้ครับ สามารถเพื่อที่ซอยกัน เตรียมสถานที่ จัดสถานที่นะครับ ครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ หม่องนี้เป็นสถานที่ใหม่นะครับ ที่เพิ่งเฮ็ดเรื่องขอใช้ เพราะว่าน่าสิเป็นของ เป็นดินหลวงนะครับ เป็นสาธารณะ หรือว่าเป็นป่าสงวนก็บ่ฮู้ อันนี้เพราะว่าบ่ได้อยู่ในพื้นที่ แถวๆ บ้านผมก็อยู่ไกลกันอยู่ครับ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นที่ป่าสงวน หรือว่าเป็นที่สาธารณะประโยชน์ บ่ฮู้คือกันนะครับ เห็นบ่ครับ อันนี้ก็พี่น้องมาซอยกันนะครับ อันนี้ก็มาจากพุ้นละครับ บ้านพิมานโพนเงินพุ้นละครับ บ้านสำโรงพุ้นละ นำทีมโดยพระอาจารย์สมานนะครับ เจ้าสำนัก หัวหน้าสำนักสงฆ์ป่าหนองพยอมครับผม มาครับ มาซอยกัน สถานที่หม่องนี้นะครับ ตามที่ผมได้สอบถาม ครูบาอาจารย์นะครับ เจ้าคณะอำเภอนะครับ เพิ่นว่าที่เพิ่นขอใช้นี่เนื้อที่ประมาณ 100 กว่าไร่ครับผม เพิ่นกะถางอยู่ซุมื้อเลยครับนี่ เพิ่นมาเฮ็ดมื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วครับ กะสิถางได้หลายเติบอยู่ครับ พู้นลานธรรมอยู่ด้านหน้าพุ้นนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่นได้เตรียมเพลเตรียมหยังไว้อยู่พุ้นละครับ หม่องสถานลานธรรม แล้วเพิ่นก็กำลังสิสร้างห้องปลดทุกข์นะครับ ก็คือห้องน้ำครับผม เพิ่นกำลังสิสร้าง แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ขึ้น กำลังเอารถมาดัน เพื่อสิสร้างห้องน้ำนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่อยากจะมีส่วนร่วมนะครับ ในการสร้างห้องน้ำหรือหม่องปลดทุกข์นะครับ ก็สามารถซอยมาได้ครับ อันนี้ก็มาจากบ้านโพนเงินคือกันเด้ครับนี่ อบต. เด้ครับนี่ บ่แม่นคนเด้นี่ เราบ่ได้เป็นคนเด้นี่ เบิ่งเอาเด้อ บ่แม่นคนเด้นี่ อบต. เด้นี่ เราบ่ได้เป็นคนเด้ครับนี่ เราเป็น อบต. <laughs> เราก็มาได้ครับนี่ ครับ เดี๋ยวจักหน่อยนะครับ ก็สิได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ สถานที่ลานธรรม แล้วก็สิได้ถวายภัตตาหารเพลนะครับ แด่พระสงฆ์นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ สถานที่ลานธรรมนะครับผม ครับ หลังจากเฮ็ดงานแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเพลพอดีครับ ถวายเพล ถวายเพลพระสงฆ์ครับ นะครับ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ เพิ่นสิจัดงานไวๆ นี่แหละครับ จัดงานปฏิบัติธรรมไวๆ นี่แหละนะครับ ตอนนี้กำลังถวายเพล เบิ่งครับ ป่าไม้ยิ่งใหญ่แฮงครับ เนื้อที่ 100 กว่าไร่นะครับ เบิ่งเด้อครับ เพิ่นสิ <coughs> จัดงานปริวาสกรรมนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นพุทธมณฑลของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พุทธมณฑลจังหวัดบุรีรัมย์ ประจำจังหวัดนะครับผม เนื้อที่หลายนะครับ เนื้อที่ 100 กว่าไร่นะครับ ต้นไม้งามงามครับพี่น้องครับต้นไม้ใหญ่ขนาดด้วยครับนี่ ฉะนั้นนะครับก็ แฟนคลับ FC นะครับสู่ผู้สุขคนนะครับช่องพลายหนุ่มเสกนะครับมื้อนี้ก็ มาเอาบุญครับผมมาเอาบุญ มาซอยเฮ็ดงานเพิ่นนะครับ อยู่ตรงขาม บ้านตะเคียนไหมครับอยู่บ้านตะเคียนตรงขามกับมหาลัยบัวทอง นะครับ เลยบันดาลมาหน่อยนึงนะครับถ้ามาจากทางอำเภอสตึกนะครับเลยบันดาล มาหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณสัก 4-5 โล 6 โลนี่แหละครับออกจากบันดาลมาบ่เกิน10 โลนะครับ ก่อนสิฮอดวัด หลวงพ่อปทุมไหมครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็กำลังมาซอยกันนะครับทั้งพระสงฆ์องค์เจ้านะครับส่วนหลายก็เป็น พระสงฆ์นะครับ มื้อนี้ก็ ทางวัดนะครับ สำนักสงฆ์ป่าหนองพะยอมนะครับได้ก็นำทีมโดยพระอาจารย์ สมานนะครับ ที่เป็นผ้าทั้ง พระสงฆ์องค์เจ้าและก็ญาติโยมนะครับมาร่วมซอยนะครับเพราะว่า อยู่นี่ที่ เป็น พุทธมณฑลประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ หลักๆที่มาเนี่ยก็มีอยู่3อำเภอนะครับด้วยกันนะครับก็คือมีอำเภอสตึก อำเภอบันดาล อำเภอเมืองครับพี่น้องนะครับ เพื่อสิมาซอยกันนะครับ เตรียมสถานที่นะครับเพราะว่าเป็นสีสร้างนั่นสร้างนี่อยู่ครับต่อไปข้างหน้า อัน แม่ออกอย่าพากันนั่งกลืนน้ำลายไหลเป็นอย่างน้อเจ็บคอติ <laughs> นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นไทยบ้านพิมานพ้นเงินได้ครับนี่ อันนี้ก็ อบต.ได้ครับนี่ เพราะฉะนั้นคนได้นี่เราบ่ได้เป็นคนได้เราเป็นอบต.ได้นี่ บ่แม่นคนได้นี่ <laughs> ครับตอนนี้ก็ซอยกันอยู่ครับผม ซอยกัน เฮ็ดซอยกันสร้างนะครับ ช่วงนี้ก็ อีกจักน้อยนะครับก็ คงสิดำเนินการต่อไปนะครับก็สิเฮ็ดมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นก็เพิ่นสิสร้างห้องน้ำ นะครับเพราะว่าจัดงานนี่มันสำคัญที่สุดก็คือห้องน้ำนะครับ ปลดทุกข์ หรือแฟนคลับ FC นะครับอยากสิมีส่วนร่วมนะครับในการสร้างห้องน้ำก็สามารถบริจาคได้ครับสมทบทุน ในการสร้างห้องน้ำครับ รับพรนำกันเด้อครับแฟนคลับ FC
มีป่ามีดง มารับพร รับพรแล้วให้ลูกหลานมีโชคมีชัยเด้อ ความสุขความเจริญ เจ็บบ่อนใดก็ให้เซาหม่องนั้น เจ็บหัวเข่าก็เซา เจ็บหัวก็ปวดหัวก็เซา ปวดขาก็เซา แม่เจียนปวดขาก็เซา
ครับ รับพรนะครับ ก็ขอให้กุศลผลบุญนะครับ ที่ผมนะครับ พร้อมกับไทบ้านนะครับ มาเฮ็ดมื้อนี้ก็ขอให้กุศลผลบุญหนุนนำให้ถึง FC นะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ